ข้อความต่างมิติ วันนี้ก็เป็นนะคะข้อความเทเลพาธีเนี่ย จาก Saint German หรือว่าแซงแชกแมง ก็ถึงที่รักทั้งหลายนะเราก็คือ Saint German เนี่ยและเรายินดีที่ได้พูดคุยนะกับคุณในวันนี้เกี่ยวกับบางแง่มุมที่เกี่ยวข้องกับโลกของคุณ การเป็นมนุษย์นะที่อยู่ในเมทริกซ์3มิติเนี่ยก็หมายความว่า อย่างไรกันนะเหรอบนโลกของความเป็นจริงของคุณน่ะมันก็คือการสั่นสะเทือนต่ำและมันก็ตั้งอยู่บนหลักการทางวัตถุนิยมเนี่ยเกี่ยวกับข้อจำกัดและก็ความขาดแคลนซึ่งบังคับให้ทุกคนนะเขาต้องปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์ทางเศรษฐกิจที่มันเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา แล้วคุณก็ใช้เวลาส่วนใหญ่ไปกับการทำงานเพียงเพื่อหาเงินมาจ่ายค่าใช้จ่ายทุกอย่างที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิตไปวันๆระบบเนี่ยเขาถูกสร้างมาเพื่อให้คุณใส่ใจกับมันตลอดเวลาหากคุณมีเงินเพียงพอที่จะครอบคลุมค่าใช้จ่ายทั้งหมด ประชากรส่วนใหญ่เขาก็ใช้ชีวิตแบบเดือนชนเดือนราคา ของสิ่งจำเป็นก็ถูกควบคุมเพื่อทำให้ชีวิตของคุณมันยากลำบากซับซ้อนแล้วก็เครียดมากขึ้น แล้วก็เหล่าสิ่งมีชีวิตแห่งความมืด Dark Entities เนี่ย พวกเขาก็จงใจที่จะสร้างระบบการเงินขึ้นมาเนี่ยในลักษณะนี้ เพื่อไม่ให้ใครกลายเป็นนักคิดอิสระแล้วก็ปลดปล่อยตัวเองจากระบบทาสหนี้ ระบบการศึกษาระบบการดูแลสุขภาพแล้วก็ระบบอื่นๆ ก็ถูกสร้างขึ้นมาเนี่ยมันก็ไม่ได้สร้างขึ้นเพื่อช่วยเหลือคุณอย่างแท้จริง แต่มันสร้างขึ้นเนี่ยเพียงเพื่อทำให้มนุษย์ทุกคนนะถูกจำกัดแล้วก็ดิ้นรนไปตลอดชีวิตโดยไร้จุดหมายที่แท้จริง ซึ่งโดยพื้นฐานแล้วว่ามันเป็นชีวิตที่ว่างเปล่าไม่ได้ตั้งอยู่บนหลักการทางด้านจิตวิญญาณ มีเพียงกลุ่มคนเล็กๆบนโลกของคุณเท่านั้นน่ะที่เขาสามารถก้าวขึ้นสู่จุดสูงสุดได้ เพราะว่าพวกเขาอุทิศชีวิตทั้งหมดน่ะเพื่อปลดปล่อยตัวเองจากโลกแห่งการกักขังนี้ ด้วยการเดินทางเส้นทางแห่งการตรัสรู้สู่ความจริงแล้วก็เชื่อมต่อกับจิตสำนึกสากลจักรวาล มนุษยชาติที่เหลือเนี่ยก็แค่ใช้ชีวิต โดยหวังว่าพวกเขาจะโชคดีพอที่จะมีอายุยืนยาวเกิน80ปี ซึ่งสำหรับในมิติที่สูงกว่านั้นน่ะก็ถือเป็นช่วงชีวิตที่สั้นมาก มนุษย์ถูกล้างสมองด้วยความกลัวถูกล้างสมองด้วยเสียงอึกทึกแล้วก็ความขาดแคลนอย่างต่อเนื่อง พวกเขาแค่หมุนวงล้อทุกวันโดยไม่มีความก้าวหน้าใดๆ พวกเขาไม่สามารถหลุดพ้นจากระบบเมทริกซ์3มิติได้ เนื่องจากมนุษย์โดยรวมเขาก็ไม่ได้ใช้เวลากับการทำสมาธิเงียบๆมากนัก ส่วนหนึ่งนะของกระบวนการเลื่อนมิติเนี่ยที่ขึ้นสู่สวรรค์หรือว่า Ascension เนี่ยบนโลกแม่ไกย่า Mother Gaia เนี่ย ควรที่จะเต็มไปด้วยความมั่งคั่งเพื่อขจัดความยากจนให้หมดสิ้นไปจากโลกใบนี้ เมื่อข้อมูลเท็จเหล่านี้เริ่มแพร่กระจายออกไป มนุษย์หลายคนก็เริ่มมุ่งความสนใจไปที่เงินทองแล้วก็ไม่สนใจสิ่งอื่นใด พวกเขาเอาแต่วางแผนว่าจะใช้เงินอย่างไรและประกาศวันเวลาต่างๆตลอดเวลาว่ากองทุนและก็ระบบการเงินใหม่เนี่ยจะเปิดตัวเมื่อใด มนุษยชาติสูญเสียจุดประสงค์ทั้งหมดของสิ่งที่ควรจะเป็น นั่นคือการทำให้ระบบการเงินน่ะไร้ความหมายโดยสิ้นเชิงและก็หายไปจากโลก มนุษย์เนี่ยเขาก็ กลับเปลี่ยนมันให้กลายเป็นความโลภ เพียงเพราะต้องการมีชีวิตแบบโลกเก่าสามมิติด้วยเงินทองมากขึ้นและก็กลายเป็นเหมือนเศรษฐีแห่งความมืด เหล่าผู้คนที่มีแค่จำนวนหนึ่งนิดเดียว เป็นผู้ซึ่งขโมยความมั่งคั่งทั้งหมดน่ะไปจากทุกคน ด้วยการจ่ายค่าจ้างขั้นต่ำหรือว่าต่ำกว่า พวกเขารับเงินอุดหนุนจากรัฐบาลแล้วก็ไม่จ่ายภาษี ซึ่งถูกสร้างขึ้นมาเพื่อผลประโยชน์ของชนชั้นนำเท่านั้น ไม่ใช่มนุษยชาติ ที่เหลือทั้งหมดมนุษย์ก็ยังลืมส่วนสำคัญอย่างหนึ่งไป นั่นก็คือเพื่อให้ความมั่งคั่งเนี้ยปรากฏขึ้นในโลกของความเป็นจริง พวกเขาต้องสร้างอิสรภาพใหม่เนี้ยขึ้นภายในตัวตนของพวกเขาก่อน โดยการอยู่ในแรงสั่นสะเทือนที่สูงขึ้น มีเพียงคนส่วนน้อยผู้ที่เป็นหนึ่งเดียวที่รู้เรื่องกองทุนเงินเหล่านี้ พวกเขากำลังทำงานทางจิตวิญญาณเพื่อนำความอุดมสมบูรณ์นี้มาสู่มนุษยชาติ ส่วนที่เหลือก็แค่พูดถึงเรื่องนี้ประกาศวันเวลาที่มันจะมาถึง แสดงความคิดเห็นแบบมนุษย์โดยไม่ได้อิงจากความจริง นี่คือเหตุผลว่าทำไมมันถึงยังไม่เกิดขึ้น ระบบเงินนี้จำเป็นต้องถูกทำลายเพราะมันเป็นตัวแทนของความชั่วร้ายบนโลกใบนี้ ด้วยการกดขี่ประชากรมนุษย์ส่วนใหญ่ เหตุผลที่การเลื่อนมิติเสด็จขึ้นสู่สวรรค์ Ascension เนี่ยเป็นสิ่งจำเป็นบนโลกแม่ไก่ย่าในขณะนี้ เพราะเผ่าพันธุ์มนุษย์ของคุณเขาก็กำลังเนี่ยใกล้จะสูญพันธุ์หากพิจารณาจากจำนวนเหตุการณ์หายนะ ที่เกิดขึ้นทุกวันน่ะบนโลกแม่ธรณี ก็ย่อมยืนยันกับเราได้ว่าในไม่ช้าเนี้ยเปลือกโลกสามมิติจะสลายหายไปในจักรวาล คุณก็สามารถแซงทำเป็นหรือว่าไม่ยอมรับความจริงก็ได้ว่าอารยธรรมมนุษย์เนี่ยในอนาคตเขาจะถูกแบ่งออกเป็นสองกลุ่มหลัก มันตั้งอยู่บนความก้าวหน้าทางด้านจิตวิญญาณของจิตวิญญาณ ซึ่งสะท้อนให้เห็นในแรงสั่นสะเทือนเนี่ยโดยรวม กลุ่มแรกซึ่งขณะนี้ยังเล็กอยู่ก็จะยกระดับขึ้นไปสู่มิติที่ 5 และกลุ่มที่ 2 มนุษย์ส่วนใหญ่ก็กำลังมุ่งหน้าไปสู่การถูกย้ายไปยังดาวเคราะห์มิติที่ 3 ที่ต่ำกว่าและก็ต่ำกว่าอีกณที่ใดที่หนึ่งในจักรวาล การตัดสินใจครั้งนี้เกิดขึ้นเมื่อไม่นานมานี้โดยพระเจ้าดีวาย เพราะเธอไม่เห็นความปรารถนาของมนุษย์ส่วนใหญ่ที่จะวิวัฒนาการและก็กลายเป็นสิ่งมีชีวิตในมิติที่สูงกว่า พวกเขากลับใช้เวลาว่างไปกับความบันเทิง ไม่ว่าจะเป็นการดูหนังดูละครดูกีฬา ดูคอนเสิร์ต จมอยู่กับโทรศัพท์แล้วก็อุปกรณ์ต่างๆ หมกมุ่นอยู่กับชีวิตมนุษย์ไปวันๆ หลายคนเขาก็กำลังทำสิ่งที่ทำให้พวกเขาอยู่ในความถี่ต่ำแล้วก็เสพสุขกับพฤติกรรมเชิงลบที่มาจากพวกกลุ่มมืด Dark One ด้วยการยังคงต่อสู้เพื่อแย่งชิงธงชาติ แย่งชิงประเทศ แย่งดินแดนและก็การทำสงคราม แบ่งแยกกันแล้วก็ไม่รวมเป็นหนึ่งเดียวในฐานะจิตสำนึกส่วนรวม มนุษย์เขาชอบหาข้อแก้ตัวมากมายหรือตำหนิผู้อื่นเกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้นในโลกของพวกเขาในปัจจุบัน แต่ในความเป็นจริงแล้วมันเป็นผลมาจากการนิ่งเฉยแล้วก็ติดตามพวกคนชั่วร้าย อีวี่หรือว่า Evil One เนี่ยยังไม่ลืมหูลืมตาเป็นเวลานาน พวกเขายังมีและก็ยังคงมีอำนาจที่จะเปลี่ยนแปลงชะตากรรมของตนเองในช่วงเวลาสั้นๆ หากพวกเขาต้องการ มันเป็นทางเลือกที่พวกเขาทำอย่างมีสติทุกวัน ดังที่เราได้กล่าวไปแล้วเนี่ย คุณก็มีจำนวนมากกว่าพวกกลุ่มมืด Dark Soul เนี่ย พวกกลุ่มมืดเนี่ยเขามีประชากรหลายพันล้านคน แล้วก็ประชากรส่วนใหญ่บนโลกเขาก็ไม่ใช่คนเชิงลบ หรือ Negative One เนี่ย มนุษย์ก็ได้แสดงให้เห็นแล้วว่า หากพวกเขาต้องการอะไรจริงๆ พวกเขาก็สามารถทำได้ ตัวอย่างที่ชัดเจนก็คือคุณไม่เคยมีโรคระบาดครั้งใหญ่ เช่น โรคโคเนี่ยมาก่อน ไม่ใช่เพราะแหล่งผู้ควบคุมความมืด หยุดความพยายามสร้างมัน พวกเขาทุ่มเทความพยายามแล้วก็สร้างพลังงานอย่างมากเนี่ยเพื่อให้สิ่งใหม่เกิดขึ้น ด้วยการประกาศข่าวแล้วก็พยายามทำให้ทุกคนหวาดกลัวด้วยไวรัสชนิดต่างๆ แต่เหตุผลเดียวที่เราจิตวิญญาณเชิงลบหรือกลุ่มมืดเนี่ยไม่ประสบความสำเร็จ เพราะมนุษยชาติโดยรวมเนี่ยได้ตัดสินใจว่าพวกเขาจะไม่ถูกกักตัวอยู่ในบ้านอีกต่อไป ทั้งหมดเนี้ยก็ขึ้นอยู่กับแรงจูงใจและก็ความสนใจ ไม่ใช่ว่ามันจะทำไม่ได้ หากโทรศัพท์ อุปกรณ์หรือความบันเทิงทุกประเภทเนี่ยถูกพรากไปอย่างกระทันหัน มนุษย์ก็จะก่อกบฏอย่างรวดเร็วเพียงใด เราผู้มีอำนาจที่รู้เรื่องนี้ดี พวกเขาจึงทำให้เนี่ย ยักษ์หลับไหลของมนุษย์เนี่ยหลายพันล้านคนหลับไหล สิ่งรบกวนเหล่านั้นไม่ได้ถูกสร้างขึ้นน่ะเพื่อประโยชน์ของมนุษยชาติ แต่เพื่อนำพวกเขาออกจากการเลื่อนมิติเสด็จขึ้นสู่สวรรค์เนี่ยโดยการเปลี่ยนความสนใจ และก็ทำให้พวกเขาอะยึดติดกับโลกเก่าเมทริกซ์3มิติมากขึ้น เหล่าผู้ควบคุมโลก หรือว่ากลุ่มมืดก็ยังคงควบคุมชีวิตของคุณต่อไป เว้นแต่คุณจะกำจัดพวกเขาออกจากอำนาจ การประท้วงอย่างสันติก็จะไม่เกิดผลอะไรมากนัก กฎเกณฑ์ถูกสร้างขึ้นโดยเหล่าผู้ควบคุมโลก หรือกลุ่มมืดเพียงเพื่อประโยชน์ของพวกเขาเท่านั้น คุณไม่สามารถเอาชนะการต่อสู้ระหว่างแสงสว่างและก็ความมืดได้ ด้วยวิธีแก้ปัญหาของมนุษย์เพียงอย่างเดียว คุณจำเป็นต้องทำในระดับจิตวิญญาณ แล้วก็มนุษย์ก็จะทุ่มเทเวลา ทุ่มเทพลังงานและแม้กระทั่งทำงานหลายอย่างเนี่ยเพียงเพื่อสนองความต้องการพื้นฐาน แทนที่จะปล่อยให้ระบบการเงินล่มสลายไปโดยสิ้นเชิง ระบบการเงินแบบทาสไม่สามารถดำรงอยู่ได้ หากปราศจากการสนับสนุนและก็การมีส่วนร่วมอย่างเต็มใจจากมนุษยชาติ คุณจำเป็นต้องละทิ้งความเชื่อและก็ข้อจำกัดทางวัตถุนิยมทั้งหมด หากคุณต้องการก้าวไปสู่มิติที่ 5 โลกของคุณได้ประสบเหตุการณ์แปลกประหลาด ที่เมืองเหลียนยุนหลัง ประเทศจีน ซึ่งมีเมฆคล้ายยานอวกาศปรากฏขึ้นบนท้องฟ้า ในความจริงบนโลกของคุณมันก็คือเมฆ เลนติคูล่า คราวนี้สาเหตุน่ะการเกิดขึ้นของมันก็มาจากยานอวกาศกาแล็กติก ภายใต้การบังคับบัญชาของแอตรา นั่นก็คือยานอวกาศ ได้จอดอยู่ในพื้นที่นั้นน่ะชั่วขณะหนึ่ง แล้วก็เพื่อเฝ้าติดตามกิจกรรมต่างๆในประเทศ ซึ่งสร้างรอยประทับจากแรงสั่นสะเทือนสูง ที่มาจากยานอวกาศแห่งแสง เราก็จะขอจบข้อความนี้ด้วยถ้อยคำเหล่านี้ ชะตากรรมของคุณอยู่ในมือของคุณเอง และโลกแม่ไก่ย่าก็เช่นกัน โปรดรับความรักอันยิ่งใหญ่จากเรา ก็ต้องขอขอบคุณท่านทูตแห่งกองกำลังแสงกาแล็กติก มีเพียงคุณเท่านั้นนะที่ควบคุมชะตากรรมของคุณเอง แล้วก็ไม่มีใครอื่นทำได้ จากเรา เซง แชกแมงหรือว่า Saint German ก็ขอขอบคุณ The Galactic Life Force ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ